ละครสั้นเรื่อง แม่เซอร์ไพรส์ห้องนอนใหม่ให้กับฉัน พร้อมกับสระว่ายน้ำ จะเป็นยังไงไปชมกันเลย นี่ก็เลิกเรียนพิเศษแล้วถามคุณครูก่อนดีกว่า ว่ากลับบ้านได้หรือยัง คุณครูคะกลับบ้านได้หรือยังคะ กลับได้เลย โอเคค่ะ วันนี้ฉันมาเรียนพิเศษ พิเศษอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าก็สนุกดี ตรงนี้เป็นที่ที่ฉันเล่นบ่อยมาก มันสนุกสนุก สนุกมากๆเลย แถมยังเล่นเป็นประจำอีกด้วยนะ นี่ฉันจะกลับบ้านแล้ว แม่ไม่ได้มาส่งแล้วก็ไม่ได้มารับ ฉันเดินมาเพราะมันอยู่ใกล้ๆบ้านฉัน ปีนรั้วเล่นดีกว่า โอ้ยตัวเตี้ยเสียดายจัง นี่ไงขึ้นได้แล้ว เดินเดินเดินไป จะตกไหมนะ โอ้ยตกจนได้เลย ช่างมันเถอะจะถึงบ้านแล้ว บ้านของฉันเป็นบ้านสไตล์อะไรก็ไม่รู้ แต่ก็สวยดีเหมือนกันแหละ เอ้า รถสีฟ้ากับมอเตอร์ไซค์ฟีโน่แดง เฮ้ย ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์คิตตี้ของฉันเนี่ย เอ๊ะ อ้าว แม่มายืนรอหน้าบ้านเลย แม่คะมาทำอะไรหรอคะ แม่มีเซอร์ไพรส์มาให้ อะไรหรอคะ ปิดตาสิจ๊ะ ค่ะ เดี๋ยวแม่จะพาไปดูนะจ๊ะ ค่ะ แม่จับมือเดินไม่เป็นอันตรายแน่นอน ตรงนี้ ชึบ แม่จะเปิดตาแล้วนะ ค่ะ หนึ่ง สอง สาม ว้าว ห้องนอน ห้องนอนหนูเหรอคะแม่ ใช่แล้วจ้ะลูก แม่เห็นลูกบ่นว่าอยากได้ห้องนอนนี่ แม่แค่ให้ช่างมาสร้างให้ เขาสร้างเร็วมากๆเลยนะ แค่ เมื่อวานน่ะลูกไม่ได้ออกมาด้านนอก แล้ววันนี้อ่ะลูกก็ออกไปเรียนพิเศษโดยลูกยังไม่สังเกต เพราะว่ามันก็ยังไม่เสร็จเท่าไหร่หรอก ลูกก็เลยไม่เห็น โอ้แม่ค่ะ เขาใช้เวลาสร้างแค่2 วันเองเหรอคะเนี่ย ใช่จ้า เร็วมากๆเลย หมดไปกี่บาทคะเนี่ย ทำไมมันใหญ่จังเลย อ๋อ หมดไปหลายบาทเลยล่ะ เกือบล้านเลยนะลูก โห ขอบคุณนะคะแม่ หนูรักแม่ที่สุดเลย จ้า ไม่เป็นไร ค่ะ อันนี้คือผ้าม่านอะไรหรอคะแม่ ยังไม่ต้องเปิดไว้ที่หลังจ้า ไปสำรวจห้องก่อน โอ้นี่มันที่นอนของฉันนี่น่าสวยจริงๆเลย ฉันมานอนวันนี้เลยละกัน อันนี้ห้องอะไรอะ ว้าว ห้องน้ำแต่ไม่มีชักโครก อ๋อ เดี๋ยวถามแม่ก่อนดีกว่า เผื่อเขาจะมาติดให้วันอื่น แม่คะทำไมห้องน้ำไม่มีชักโครกคะ อ๋อ เขาจะติดให้วันอื่นจ้ะวันนี้มัน ของหมด อ๋อค่ะแม่ เดี๋ยวรอติดตาม EP 2 ด้วยนะคะ ตอนชักโครกมา <laughs> ตอนนี้ยังคลิปยังไม่จบนะ แม่คะมันสวยมากเลยค่ะแม่ หนูดีใจสุดๆเลย ขอบคุณนะคะแม่ที่สร้างให้หนู ไม่เป็นไรจ้า ตอนนี้อยากดูหรือยังว่าในผ้าม่านนั้นมีอะไร อยากมากเลยค่ะแม่ นั้นเดี๋ยวแม่จะเปิดให้ และลูกหลับตานะ ค่ะ ผ้าม่านก่อน เปิดผ้าม่านก่อน หนึ่ง สอง สาม ชวิง <gasps> โอ้ my god นี่มันสระว่ายน้ำนี่นา โอ้อยากได้สระว่ายน้ำมาตั้งนานแล้วนี่ ดีใจจังเลย จะได้เล่นน้ำแล้ว ตรงนี้ก็วิวดีสุดๆเลยอะโอ๊ย ดีใจจัง อยากเล่นน้ำแล้วเนี่ย แม่คะ มีสระว่ายน้ำด้วย ใช่จ้า แม่เห็นลูกบ่นอยากเล่นสระว่ายน้ำมาตั้งนานแล้ว โห ขอบคุณนะคะแม่ที่สร้างให้หนู หนูอยากเล่นน้ำมากๆเลย นั้นเดี๋ยวหนูขอไปเปลี่ยนชุดเล่นน้ำเลยได้ไหมคะ ได้จ้า แต่ไปกินข้าวก่อนนะ ค่ะ ดีใจจังเลยจะได้เล่นน้ำแล้ว ว้าว ข้าวน่ากินจังเลย เป็นข้าวไข่ข้นของโปรดเรา กินเลยดีกว่า อร่อยจังเลย โห มันอร่อยมากๆเลย แม่ฉันทำเองใช่ไหมเนี่ย หรือไปซื้อมาก็ไม่รู้ แล้วค่อยถามแม่ละกัน รีบกินก่อนดีกว่าจะได้ไปเล่นน้ำ ทุกคนคะ อย่าลืมติดตาม EP 2 นะคะ เราจะทำเรื่องใช้ชีวิต EP 2 ก็คือใช้ชีวิตอยู่ในห้องของตัวเองนะ และก็รอชักโครกมาส่งด้วยค่ะ อร่อย อร่อย กินใกล้จะหมดแล้วเนี่ย ฮะ หมดแล้ว ไปเปลี่ยนชุดดีกว่า โอ้ยเจ้าแมว ฉันดีใจมากเลย โน้ต ฉันได้อยู่ที่แคบๆอีกแล้วน่ะ โอ้ยเจ้าแมวเข้าไปอยู่อะไรในนั้นเล่า ฉันไม่ได้อยู่ แม่เธอให้ฉันอยู่ตรงนี้ แม่ฉันไม่ใช่คนใจร้าย เธอนั่งเฝ้าประตูบ้านไปเลย เฮ้ย อยู่ดีๆก็ได้เป็น รปภซะงั้น ไปเปลี่ยนชุดเล่นน้ำก่อนดีกว่า ใส่ชุดนี้เล่นเลยละกัน ชุดว่ายน้ำเหมือนกันแหละ อ้าว แป้วแมว ฟ้าครึ้มซะงั้น ไม่เป็นไรหรอก อู้ อะไรเนี่ย แม่ทำใหม่เหรอเนี่ย ไม่เคยเห็นมาก่อน น่าจะใช่แหละ ไม่เป็นไร เล่นอยู่ในห้องของเราก็ได้ ตรงนี้ก็อากาศดีดี อุ้ย ขึ้นไปบนหลังคาได้ด้วย ฉันกลัวตกอะ ไม่ขึ้นไปหรอก จักรยานคันใหม่ ว้าว ดีใจสุดๆไปเลย นี่ก็คือพุ่มหญ้าที่แม่ฉันปลูกไว้ตั้งนานแล้วแหละ มันยังไม่แห้งเลย เพราะมันเป็นหญ้าปลอม นี่คือสะพานใช่ไหมเนี่ย โห สวยจริงๆเลย นั่งชมบรรยากาศได้ เอาเท้าจุ่มเล่นได้ไหม อู้ น้ำเย็นเจี๊ยบเลย ไปดีกว่า ไปอยู่ห้อง เดี๋ยวไปบอกแม่ก่อนค่อยเล่นน้ำพรุ่งนี้แล้วกัน เผื่อพรุ่งนี้ฝนจะไม่ตก แม่คะ หนูเล่นน้ำพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าฝนมันจะตกอะ ไม่เป็นไร เล่นพรุ่งนี้ก็ได้ลูก ค่ะแม่ ปิดไว้ก่อนละกัน เดี๋ยวมีตัวอะไรเข้า นั่งตากแอร์เย็นๆดีกว่า รอติดตาม EP 2 เรื่องใช้ชีวิตในห้องของตัวเองได้เลยจ้า